ไฟแดงโล่เลยเนี่ยมึงเห็นนะสมัยนี้ขับกันไม่ได้แล้วนะเมืองหลวงนะมึงรู้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะกูบอกแล้วว่าอย่าให้กูขับก็มึงเสือกขยับไม่ให้กูขับทำไม ขับแล้วแล้วก็ไปโดยจับก็มึงเสือกขยับมาให้กูขับทำไม เดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังกูมีเรื่องบางอย่างที่ค้างอยู่ในหัวใจ วันนั้นกูไม่ได้ระวังแค่กูขับไปสายหลังกูโดนจับได้ยังไงอยู่ๆแม่งก็มีคนโบกพร้อมตำรวจทั้งโงกออกมายืนสายไกวเห็นด่านแล้วกูอยากขับหนีแต่กูไม่หนีหนีทำเหี้ยอะไร มึงโบกแล้วไม่ได้ดูหน้ากูไม่ได้ขายยาโบกทำเหี้ยอะไร คนขายมีตั้งเยอะแยะมึงมัวแต่จับแพ้จับทำเหี้ยอะไร ยอมรับว่าพวกมึงเก่งกับพวกมึงเป็นตัวเก่งเรื่องเดียวในเมืองไทย หาแดกกับของต่ำๆเอาไอ้พวกระยำมึงทำได้ยังไงบางคนนอนอยู่กับบ้านพวกมึงโคตรกระหายไปตรวจเยี่ยวเขาทำไมหรือเงินพวกมึงมันหมดไม่มีเงินผ่อนรถกันหรือว่ายังไง ยาริสซีวิกก็มีคาเบลี่ดีๆมึงมีได้ยังไง หรือเงินพวกขายยาที่จับเขามาแล้วมึงก็โกงเขาไป เอายามาออกทีวีแต่เงินไม่มีเป็นไปได้ยังไงเหล้าปลากินกันทุกวันวันละ 4-5 พันมึงเอาเงินมาจากไหน เงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทใช้เงินอย่างกระดาษเป็นไปได้ยังไง แปลกไหมอย่างนี้ไม่แปลกแต่ทีพวกมีแดกพวกมึงกับแปลกใจไอสัตว์มึงยังไงแน่วะเนี่ยตำรวจในเมืองไทย